สวัสดีครับท่านผู้ฟัง Podcast ทุกท่านครับกลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับกุลพัฒน์เพิ่มพูนนะฮะ วันนี้เนี่ยผม มีบทความหนึ่งในมติชนสุดสัปดาห์ ซึ่งเพิ่งที่จะวางแผงวันนี้วันแรกนะครับเป็นเรื่องที่เรียกว่า เข้ากับกระแสตอนนี้จริงๆก็คือเรื่องของเรือดำน้ำแล้วบทความนี้เนี่ยเขาใช้ ชื่อว่าดำไม่โผล่ครับ ใครจะไปคิดว่าเรือดำน้ำที่เอาไว้เป็นอาวุธทางยุทธศาสตร์ป้องกันประเทศจะแปลงกายเป็นขีปนาวุธรุ่นบูมเมอแรงพุ่งย้อนกลับไปหารัฐบาลทันทีที่เข้ากรรมาธิการงบประมาณ ในทางการเมืองเรื่องการจัดซื้อเรือดำน้ำเป็นจุดอ่อนของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามาตั้งแต่ตอนเป็นรัฐบาลคสช.คิดง่ายๆว่า เรื่องที่เป็นภาพลบที่สุดของรัฐบาลลุงตู่ที่พูดถึงทีไรสามารถเรียกเสียงโห่แล้วก็เสียงฮาได้ทุกครั้งก็มีเพียงแค่2เรื่อง หนึ่งก็คือเรื่องยืมนาฬิกาเพื่อนของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี กับเรื่องเรือดำน้ำนะครับ ไม่แปลกที่งบการจัดซื้อเรือดำน้ำลำที่2และ3จะเรียกเสียงต้านจากทุกสารทิศ เพราะในวันที่เศรษฐกิจไทยทรุดหนักรัฐบาลต้องกู้เงินมาพยุงเศรษฐกิจมากที่สุดในประวัติศาสตร์2ล้านล้านบาท แต่แทนที่จะเอาเงินไปช่วยเหลือชาวบ้านหรือทำโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ กลับเอาเงินไปซื้อเรือดำน้ำ เป็นที่รู้กันในหมู่นักเศรษฐศาสตร์นะครับว่า รายจ่ายของรัฐที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ทางเศรษฐกิจเลยก็คืองบการซื้ออาวุธ แต่วันนี้ วันที่รัฐบาลกระเป๋าขาด กลับจะซื้อเรือดำน้ำ 22,500 ล้านบาท แม้จะแบ่งจ่าย 7 ปีปีละประมาณ 3,000 กว่าล้านบาทก็ตาม อาการดันทุรังแบบนี้เองที่ทำให้เรือดำน้ำที่อยู่ใต้น้ำกลายเป็น บูมเมอแรงติดระเบิดไปในทันที ความจำเป็นของประเทศไทยที่ต้องมีเรือดำน้ำ ก็มีเหตุผลที่รับฟังได้เพราะรายได้จากการส่งออกสินค้าผ่านเรือเดินทะเลเนี่ยมีมูลค่าสูงมาก ถ้าเรามีเรือดำน้ำก็จะทำให้แสนยานุภาพทางทะเลของเราน่าเกรงขามมากขึ้น ไม่ได้ใช้วันนี้แต่จะใช้เมื่อมีปัญหาความขัดแย้งเกิดขึ้น เหมือนกับการซื้อประกันชีวิต แต่คำถามก็คือเราควรซื้อวันนี้หรือไม่ เวลาที่เหมาะสมของการซื้อประกันชีวิตเรือดำน้ำคือตอนไหน คำตอบชัดๆก็คือว่าตอนที่เศรษฐกิจดี ไม่ใช่วันที่คนไทยตูดขาด ถ้าถามนักธุรกิจเรื่องนี้เนี่ยก็จะเข้าใจดีเพราะตอนเศรษฐกิจแย่ๆไม่มีรายได้สิ่งแรกๆที่เขาทำก็คือการเลิกจ่ายเบี้ยประกันชีวิตเก็บเงินสดไว้ใช้ดีกว่า เรื่องเรือดำน้ำเนี่ยถ้ารัฐบาลเรียงระดับความสำคัญของปัญหาและการใช้เงินไม่เป็นก็สมควรลาออกได้แล้ว นี่เป็นบทความ ใน มติชน สุดสัปดาห์นะครับฉบับวันที่ 28 สิงหานะครับที่ วางแผนกันนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่ สังคมยังคงตั้งคำถามว่า เรื่องของความเหมาะสม ห้วงเวลา ในขณะนี้เนี่ย มันจำเป็นหรือเปล่าที่จะต้องซื้อ นะครับเลื่อนไปได้ไหม1 ปี 2 ปีรอให้เศรษฐกิจดีก่อนแล้วก็ค่อยจัดซื้อ นะครับสังคมเองก็มีคำถามเหล่านี้กลับมาต้องรอดูนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ทางกองทัพเรือเองที่จะมาเข้าชี้แจงเพิ่มเติมกับกรรมาธิการงบประมาณเนี่ย เขาจะว่าอย่างไร กรรมาธิการงบประมาณจะโหวตให้ผ่านหรือไม่ในการซื้อเรือดำน้ำอีก2ลำ 22,500 ล้านบาทครับ เอาละครับนี่เป็นความเคลื่อนไหวแล้วก็บทความที่เอามาเล่าสู่กันฟังนะครับขอบพระคุณท่านผู้ฟังที่รับฟังนะครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ